ผมเริ่มที่คุณนิธิโรจน์ก่อนนะครับนะฮะเป็นภูมิแพ้มา กี่ปีแล้วครับ
ครับ เป็นมา มากกว่า20 ปีครับ
20 ปี
อาจจะเป็นตั้งแต่เด็กก็ได้
อ๋อ
ครับ
แล้วเราทราบสาเหตุไหมฮะว่าทำไมเราเป็นภูมิแพ้ภูมิแพ้ที่ว่าเนี่ยแพ้อะไรครับมันขึ้นที่ตรงไหนแพ้อะไรอย่างไรครับ
ก็ เบื้องแรกก็คือแพ้อากาศนะครับ
อืม
จุดที่สองก็คือแพ้แทบทุกอย่างเหมือนกันนะฮะ
อืม
เมื่อก่อนผมทำงานบริการนะครับเป็นพนักงานโรงแรม
ครับ ครับ
หลังจากนั้นผมก็มาเป็นพ่อค้า
ครับ
จากการที่ผมเป็นพ่อค้าผมมาทำงานหนักเนี่ยฮะอาการตรงนี้แหละฮะที่มันก่อเกิดให้ผมว่าผมคงจะอยู่ไม่ได้แล้ว
รู้สึกตัวอย่างนั้นเลยนะฮะ
ครับใช่ครับ
มันไม่มีแรงมันยังไงฮะมันอาการที่ว่า
คือ เราอยู่ในสังคมปัจจุบันไม่ได้คนเยอะผมก็หนี นะฮะคนเยอะผมหนี
ฮะ หนีเพราะอะไรฮะ
เพราะว่ามันอึดอัดครับหายใจไม่ออก
อืม
สนทนาไม่ได้
อืม
ครับเวลาคนอื่นเขามาคุยกับเราเนี่ยเราคุยประมาณสัก 3-4 คำเราก็เดินหนีไม่ใช่ว่าเราเป็นคนที่ไม่มีมนุษยสัมพันธ์
อืม
นะฮะเราต้องการที่จะคุยกับเขา
อืม
แต่ความรู้สึกที่เนี่ยเราบอกใครไม่ได้
อืม
เป็นโรคที่เราบอกใครไม่ได้เลยนะฮะเป็นโรคที่เราณวันนี้เป็นภาพที่ผมเปิดครั้งแรกในชีวิตของผมนะฮะ
โอ้ครับ
ไม่มีคนที่รู้เลยว่าผมเป็นโรคนี้นะฮะ
อืม
ผมอยู่ในสังคมปัจจุบันเพราะผมหลีกเลี่ยงและยืนอยู่กับทุกๆคน
อืม อืม
โดยการว่าเอ๊ะวันใดวันหนึ่งเราจะแสวงหาสิ่งเหล่านี้นะฮะเป็นอุดมการณ์เป็นความคิดนะ
อืม
ที่ความคิดครั้งแรกเนี่ยฮะที่ผมเลิกอาชีพก็คืออาชีพเป็นพ่อค้าผมบอกว่าผมจะไปค้นหาอาหารอะไรก็ได้ยาอะไรก็ได้ที่มารักษาตัวเองนะฮะ
อืม อืมครับอึดอัด
อึดอัดครับ
หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกครับ
หงุดหงิดด้วยแล้วป่ะฮะมัน
หงุดหงิดมากครับครับ
ฮะ มันก็ไม่มีความสุขสิฮะที่พอ
ในภาพของผมบางครั้งที่มาทำงานไม่ว่าไปทำงานที่ไหนเหมือนว่าตัวเองจะเป็นผู้นำ
อืม อืม
แต่สักพักผมก็ทำงานไม่ได้
อืม
แต่ผมก็ไม่บอกใครนะครับ
อืมก็แล้วมีแพ้ตัวอื่นไหมนอกจากเกสรดอกไม้แล้ว
คือ มีครั้งหนึ่งนะครับ
ฮะ
ผมหลงได้รับสินค้าตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
เป็นยาสีฟันนะฮะ
อืม
ผมก็แปรงทุกวันนะฮะใช้ไปสักไม่ถึงอาทิตย์นะฮะ
อืม
อาการเกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็วครับเป็นภูมิแพ้อย่างรุนแรงมากครับ
อืม อืม
ผมมานั่งคิดว่าผมแพ้อะไร
อืม
นะฮะผมแพ้อะไร ผมพยายามวิ่งไปวิ่งมาดูว่าผมแพ้อะไรสาเหตุผมพยายามค้นหาสาเหตุ
ครับ
เข้าไปในห้องน้ำไปเจอครับสินค้าตัวนั้นมานั่งอ่านดูครับกลับกลายเป็นว่าผลิตจาก ไคโตซาน
อืม
ครับ ผมมานั่งวิเคราะห์โอ้โหตัวนี้เองเลย ครับ คือถ้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ต้องค้นหาสาเหตุของมันนะครับเราถึงจะยืนอยู่ได้
อืม
ถ้าวิ่งหาหมอไปไม่ได้ครับ
อืม
จบเลยครับ
อืม แล้วเวลาที่เราแพ้เนี่ยเราทำยังไงฮะพอมันไม่ไหวแล้วมันอยู่ไม่ได้แล้วนอกจากโอเคละออกจากคนแล้วออกจากฝูงชนแล้ว
คือที่สถานที่พักผ่อนนะครับ
อืม
ก็คืออาจจะเป็นสวนสาธารณะไปเดินเองวิ่งเองอะไรพวกนี้ครับ
อืม อืมอืมครับ
หาหลีกเลี่ยงสังคมนะครับ
แล้ว ครับแล้วทำยังไงถึงพบจับผลิตภัณฑ์จาก Operation BIM ครับ
ครับเมื่อต้นปีที่แล้วนะครับผมมาเจอคำว่ากาซิเนียนะครับก็ได้เข้ามาแล้วก็ทานทุกวันนะฮะเช้าเย็นเช้าเย็น ครับจนครบไปสามขวดนะครับ
ทาน ครับ
หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้รู้สึกตัวเองว่าผมได้ทานตัวนี้นะครับหมายถึงว่าผมได้ไปทำงานภาคการเกษตรนะครับ ภาคการเกษตรประมาณเกือบปีครึ่งนะครับ
อืม
แต่มีเพื่อนผมที่เป็นผู้แนะนำนะฮะ
อืม
ได้พูดว่า คุณได้ทานบริมหรือยังผมไม่เข้าใจว่าบริมคืออะไรนะฮะ
อืม อืม
ผมรู้แต่กาซิเนียนะครับ มีครั้งที่ผมฉุดคิดขึ้นมา แม่ผมนะครับเขาบอกว่าทำไมลูก ตื่นขึ้นมาทำไมไม่ไอเหมือนเดิม
อืม
ฮะ
นี่คนคุณแม่ทักเรา
ครับฉุดคิ ดขึ้นมาในเลยเอ๊ะ เราทำไมเราไม่ไอเหมือนเดิม แม่ได้ยินแต่ผมเป็นสิบสิบปีที่ผมตื่นขึ้นมาแต่เช้าผมต้องไอ
อืม
ครับ ผมมานั่งทบทวนว่าอะไรเป็นสาเหตุนะครับ
อืม
แล้วเพื่อนผมเขาบอกว่าทานบริมหรือยัง
อืม
อะไรคือบริม
อืม
ตรงนี้บริมคืออะไร
อืมแต่จริงเราทานแคปซูลทุกวันอยู่แล้วอ่า
ครับ ครับ แล้วผมก็มานั่งคิดว่าผมมาดูว่าเอ๊ะบริมมันคืออะไรตัวเดียวกันใช่ไหมกาซิเนียใช่ไหม
อืม อืม
ครับผมมาเช็คดูว่าที่กระปุกที่ผมทานอยู่ประมาณ3กระปุกนะฮะ
อืม
หลังจากนั้นผมก็ตั้งใจผมถามแม่ผมบอกว่าแม่มีปัญหาสุขภาพไหมแม่
อืม
เขาบอกว่าเป็นลิสดวง
อืม
โอ้เป็นลิสดวงนะผมบอกว่าแม่ ผมได้อ่านเอกสารตัวนี้มันก็แก้ได้นะ แต่มันแพงนะผมซื้อให้แม่ไม่ได้หรอก แต่ว่าผมจะขึ้นไปศึกษาที่กรุงเทพ
อืม
นะครับ ตอนนี้นะครับผม ได้ทานบริมนะฮะเพิ่มมาอีกขวดหนึ่งเป็นขวดที่4นะครับ
อืม
แล้วก็ขึ้นมาที่กรุงเทพมาศึกษา
อืม
ตัวบริมว่ามันจริงใช่ไหมที่ทำให้ผมดี
อืม
และสามารถที่สนทนาพูดคุยกับหลายๆท่านได้เป็นชั่วโมง
อืม อืม
นะครับไม่มีการไอนะครับมีอาการดีขึ้นมีความรู้สึกที่ดีขึ้นอารมณ์ก็ดีขึ้น
อืม อืมอืม
คิดว่าอนาคตคงสดใส ครับสดใสแน่
<laughs> ตอนนี้ก็ดูสดใสแล้วนะครับ
สดใสแน่นอนครับ
อาจารย์อภัยครับช่วยให้ข้อมูลเราอีกครั้งครับอาการภูมิแพ้ที่ว่าเห็นมีหลากหลายและเกินแม้ทั้งเรื่องของ จากทะเลนะครับจากเกสรดอกไม้อาการที่ว่าทำไมหลายๆคนแพ้ไม่เหมือนกันครับ
ค่ะ อาการแพ้เนี่ยมันมีหลายแบบนะคะซึ่งทางการแพทย์เขาก็จะแบ่งออกเป็นหลายๆชนิดนะคะว่าแพ้แบบไหนแบบไหนบ้างนะคะอันนี้เราคงไม่ลงรายละเอียดนะคะเพราะฉะนั้นก็แต่ละคนก็มีสิทธิ์แพ้ไม่เหมือนกันนะคะอย่างของคุณนี่ก็แพ้เกสรดอกไม้ แพ้ ความอับของอากาศเวลามีคนเยอะๆใช่ไหมฮะเพราะว่าตอนนั้นอาจจะมีเหงื่อมีใครมีลมหายใจของใครออกมาเต็มห้องซึ่งอันเนี้ยก็แพ้ได้มีสิทธิ์แพ้ได้ไม่ใช่ไม่มีนะคะดังนั้นอาการที่เกิดขึ้นก็คือจะหายใจไม่ออกใช่ไหมฮะ ที่แพ้ไคโตซานอีกอันหนึ่งก็อันนี้ก็ไคโตซานก็มาจากเปลือกหอยเปลือกปูเปลือกกุ้งใช่ไหมฮะ
ครับ ไคโตซานครับ อ๋อที่อยู่ในยาสีฟันที่ใช้
ใช่ค่ะเป็นอาหารทะเลไงฮะมันก็มีหลายคนที่แพ้อาหารทะเล นะฮะอันนี้ก็มีสิทธิ์แพ้ได้ทีนี้แพ้เนี่ยก็เหมือนที่อธิบายเมื่อตะกี้มาจากระบบภูมิคุ้มกันใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าระบบภูมิคุ้มกันเข้าสู่สภาวะสมดุล
อืม
อันนี้มันก็รักษาให้หายได้นะฮะ และอีกอันหนึ่งที่บอกว่า
อาจารย์ที่ว่าหายใจไม่ออกครับอาจารย์
หายใจไม่ออกค่ะถ้าแพ้นี่มันก็คือมีการหลั่งของฮิสตามีนออกมา ฮิสตามีนก็จะทำให้
อืม
มีอาการผื่นคันอะไรอันนี้ของคุณไม่เป็นใช่ไหมฮะมีแต่หายใจไม่ออก
ครับ
นั่นก็คือมันทำให้หลอดลมตีบตัวนะฮะ
อืม
มันก็จะหายใจไม่ออกมีแน่นหน้าอกด้วยไหมฮะ
ก็มีครับ
ค่ะเพราะส่วนใหญ่ถ้าหายใจไม่ออกนี่มันก็จะเกิดมาจากมีอาการแน่นหน้าอกร่วมด้วยนะฮะ
ครับ
บิมเนี่ยได้ช่วยคุณนะครับแต่ผมคิดว่า
ครับ
อยากจะให้ออกกำลังกายด้วย
ครับ
สิ่งที่อาการทั้งหลายแหล่ที่พูดถึงนะฮะถ้าออกกำลังกายเยอะผมว่าก็ช่วยได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับแต่ถ้ามีบิมอยู่แล้วก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีออกกำลังกายด้วยครับ
ครับ
นะครับเราจะพบว่าอาการพวกนี้มันจะหายไป
ครับ
อย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วในที่สี่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นผมคิดว่าประการแรกทีเดียวเนี่ย
ครับ
พออาการของคุณแพ้อาการแพ้เล็กแพ้น้อยเนี่ยมันหายไป มันเริ่มบรรเทาลงนะฮะคุณก็ อย่างเช่นแพ้ อะไร ละอองเกสรก็หยุดแพ้ อาหารทะเลก็หยุดแพ้คือเนื่องจากเป็นคนแพ้ง่ายซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นถ้าตามทฤษฎีของเราตาม Operation BIM ของเราก็คือว่า BIM ไปช่วยลดไอสารตัวที่เราบอกว่าทำให้เกิดโรค
อืม
ภูมิแพ้นะฮะก็คือลด
ครับ
interleukin 1 ทีนี้พอลดตรงนั้นได้จิตใจคุณสบายละ
อืม
คุณนอนหลับ
อืม
คุณนอนหลับร่างกายของคุณก็สร้างอะไรขึ้นมาเยอะแยะเลยสมองเต็มไปด้วยสารซึ่งมันจะทำให้อารมณ์ดีนะฮะ
ครับ
มันก็เลยทำให้ทวีความ สุขภาพที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วถ้าคุณออกกำลังกายร่วมด้วยโอ้คุณหายสนิทเลย คุณเลิกคิดถึงมันเลยอาการพวกนี้นะ
ครับครับขอบคุณครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immune เนี่ยนะครับ คือกระบวนการวิจัยและพัฒนาของคณะนักวิทยาศาสตร์ ที่ได้นำสารสกัดสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืช มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ แล้วทำให้ร่างกายสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เพื่อดูแลความผิดปกติต่างๆ ในร่างกายได้ ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยา จึงไม่ได้ไปรักษาอาการผิดปกติในร่างกายโดยตรง แต่ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล แล้วร่างกายก็แก้ไขอาการเหล่านั้นได้เองตามธรรมชาติ